สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่คอกของพ่อเลี้ยงจรทุ่งโฮ้งนะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงจรก็ได้รับซื้อวัวมาจาก น้องบิ๊กซึ่งเป็นพ่อค้าวัวอีกท่านหนึ่งครับเป็นนายฮ้อย รุ่นเยาว์อีกท่านหนึ่งที่ค้าขายวัว วันนี้ก็มีการเปลี่ยนเชือกวัวกันนะครับเป็นวัว ลูกผสมบาร์มันนะครับเป็นวัวคู่แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับ ก็ก่อนที่ ก่อนที่จะเอาลงจากรถก็จะได้ทำการฉีด วัคซีนนะครับป้องกันโรคต่างๆครับก่อนที่จะเอาเข้าคอกนะครับ นี่ก็มีการฉีด โรค พยาธิต่างๆพยาธิภายนอกภายในครับโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยให้กับแม่วัวลูกวัวนะครับ ลูกวัวตัวนี้ก็ ประสบอุบัติเหตุนะครับเมื่อวานเนี่ย ข้าม ได้กระโดดข้ามรั้วแล้วไปถูกใส่ไอ้ท่อนะครับท่อปูนซีเมนต์นะครับทำให้ท้องเขาเนี่ยไปกระแทกกับปูน ไอ้ท่อปูนซีเมนต์ ทำให้เกิดการอักเสบนะครับ เดี๋ยวทางพ่อเลี้ยงจรก็จะทำการตรวจดูนะครับว่า ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ ถ้ารักษาได้ก็จะรักษาถ้ารักษาไม่ได้ก็คงติดต่อ เอ่อเจ้าหน้าที่นะครับ หมอ สัตวแพทย์มาดูแลนะครับว่า สามารถที่จะ <coughs> รักษาได้หรือไม่นะครับ นี่ครับช่วยๆกันนะครับนายฮ้อย <laughs> เป็นวิธีของนายฮ้อยนะครับเป็นการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเชือกกันระหว่าง ผู้ค้าวัวด้วยกันนะครับ ก็ฉีด เป็นการหมุนเวียนครับเป็นการหมุนเวียนวัว บางคนอยากได้วัวคู่แม่ลูกบางคนอยากได้วัวตัวผู้นะครับก็มีการแลกเปลี่ยนมีการ หาเสาะหามาให้กันนะครับ นี่ก็น้องบิ๊กก็หาวัวคู่แม่ลูกมาให้พ่อเลี้ยงจรนะครับพ่อเลี้ยงจรแกอยากได้วัวคู่แม่ลูกนะครับเดี๋ยว ทางพ่อเลี้ยงจรก็จะตรวจดูอาการของ ลูกเขาว่า เอ่อมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็มัด แม่เขาไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าแม่ลูกของเขาเพิ่งอายุได้เดือน ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ยังแม่เขาห่วงลูกนะครับ ก็ต้องระวังนะครับในการที่จะเข้าไปหาลูกเขา เพราะแม่เขา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะจอน
ยังห่วงลูกอยู่นะครับ
ยากันอีเตะหรอสวกก็ทางลูกนะ
ครับมันจีคอยนี่จีซวกเหมือนกันเนาะ
มันไม่นี่ก็ลูกคุณหรอ
อ่ะ
มาเลย พร้อมกันครับ
ตรงหัวกันนะ
ครับครับครับสบายแล้วเนาะ
ผมก็
ขอบคุณมาก
เลี้ยงจรก็ตรวจดูนะครับด้วยประสบการณ์ที่เป็น พ่อค้าวัวมาสามสิบกว่าปีนี่ครับสามสิบสี่สิบปีนี่ก็ รู้นะครับรู้เบื้องต้นนะครับว่า เป็นสาเหตุอะไรนะครับนี่พ่อเลี้ยงจรก็บอกว่าเป็นไส้เลื่อนนะครับ อาจจะเกิดจากการที่ เขากระโดดไปชนกับของแข็งนะครับที่เป็นท่อซีเมนต์นะครับแล้วก็ทำให้ตรงท้องของเขานะครับไปกระแทก กระแทกเนื้อเยื่อรอยต่อระหว่างไอ้กล้ามเนื้อท้องครับกับไอ้ กับลึงนะครับมันมันฉีกนะครับทำให้ ลำไส้มันมันห้อยลงมาที่ลึงนะครับตอนนี้ก็ ลองขยับ ลำไส้ขึ้นดูนะครับ บีบลำไส้ไหลขึ้นดู ครับ ตอนนี้พ่อเลี้ยงจรก็บอกว่าเป็นเป็นเพราะ ไส้เลื่อนนะครับน่าจะเป็นไส้เลื่อนไม่มีการอักเสบอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีหนองไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อีกอย่างนึงวัวตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนี่ครับ ก็คงใช้ เดี๋ยวต้อง เรียกนะครับโทรเรียก สัตวแพทย์นะครับมาตรวจดูอาการอีกรอบนึงนะครับ นี่แสดงว่าขี้ปูมันฉีกนี่ ที่มันโดดอะที่ว่าถือต่อขี้ปูมันฉีกแล้วมันก็ มันก็ไอ้ไส้มันก็ไหลลงมาอืมต้องฉีดยากันอักเสบก่อนหมุนก็แข้งทำไมก็ได้นะ
ฉีดยากันจะ โอ้ยแข้งหักนะหน่อยปล่อยเอากันสิไป
เออ
เดี๋ยวให้มันดีดิ
ที่แม่งจะนอนนี่เลย แข็งเด้อ
ฉีดมือมันปวดก่อน มือมันอักเสบหลายไปอย่าง
ฉีดยาเก่งครับเนี่ย
โอ้ไหลลงจอนไหลลงหลายแต่
ไหลลงอ่ะ
ยิ่งดิ้นยิ่งไหลอะ ต้องพาแล้วก็ยิบ ครับ พอเลี้ยงจรก็ฉีดยาคลายกล้ามเนื้อให้ก่อนนะครับเบื้องต้น อาการทั่วไปก็ปกตินะครับไม่มีอาการอย่างอื่นครับ เนี่ย ฉีดยาน้องเขาก็จะ เจ็บๆสักหน่อย ธรรมดานะครับ หลังจากที่ฉีดยาให้กับแม่ให้กับลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเรียก สัตวแพทย์มาดูครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ อยากได้วัวคู่แม่ลูกตัวนี้ไป ดูแลต่อก็ติดต่อพ่อเลี้ยงจรได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ